Intro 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 เอาละก่อนอื่นต้องขอสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะฮะอยู่กับผมเนี่ย Zylnazter นะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม The Crooked Man part ที่ 5 แล้วนะฮะหลังจาก part ที่แล้วนะครับผมไปต่อไม่ได้ผมติดตรงนี้ เจอไอ้ผีเฮี้ยนั่นไล่เย็ดตูดนะครับความรู้สึกคือกูหนีไม่พ้นจริงๆ เลยเอาขวดเหล้าตีหัวไป ตียังไงก็ไม่พ้นสักที เลยหลังจากอัพคลิปนะครับมีน้องคนหนึ่งครับมาบอกว่าหลังจากว่าเราตีกับเหล้าแล้วใช่ปะจุดไฟเผาแม่งเลยครับ โอเคเดี๋ยวจะมาลองกันเราจะหาไฟจากไหนครับเนี่ย โอเค come on bitch fuck you โอเค come on มาไอสัตว์เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ได้ให้มาเร็วขนาดนั้นนะ Yeah fuck boy แล้วก็กด item ครับไปที่นี่ไงไฟเยี่ยม โอ้ใช่เลย <laughs> สัตว์กากโอ้มันหนีไปแล้วเยี่ยมมันตัวเหี้ยอะไรเนี่ยทำไมมันถึงพยายามไล่เราวะสัตว์เอ้ยฉันต้องการอะไรสักอย่างที่แบบจะทำให้รู้สึกว่าปลอดภัยจากไอ้เหี้ยนั้นได้นะครับแล้วคืออะไรครับถามหาอาวุธสินะถ้าถามหาอาวุธนี่มันต้องเป็นมีดครับไอ้เหี้ย save ก่อนต่อไปนี้จะ save ทุกๆการออกประตูไอ้เหี้ย save ไว้อันที่หนึ่งเนี่ยเจอกันครับผมน่าจะเป็นมีดนะฮะถ้าพูดอย่างนี้เพราะว่ามีดมันไอ้เหี้ยแม่มึงแล้วทำไมอยู่ดีๆหล่นลงมาอีสัตว์เราควรจะเก็บไว้ครับเพื่อเอาไว้ป้องกันตัวนะฮะก็ดีก็ใช้ได้อยู่นะเอ้ย What the fuck ฮะเลือดเมื่อกี้ยังไม่มีเลยนี่ Holy shit ซิซี่จะเป็นอะไรหรือเปล่านะ Oh wow well that's right เลือดครับเลือดครับทางไหนไว้สัตว์โอ้มาถึงนี่เลยไอ้เหี้ยโอ้โหไก่ย่างไหลเป็นทางใช่สัตว์อร่อยเลือดมาสุดตรงนี้ครับอ้าวประตู unlock แล้วแล้วซิซี่เข้าไปได้ไงครับเนี่ยโถมีกุญแจก็ไม่บอกซิซี่มาทำอะไรที่นี่เนี่ย แขนเธอเลือดออกนี่ แปลว่านี่เลือดเธอใช่ไหมที่ไหลๆตามทางเจ็บหรือเปล่า เออ มันบอกว่าซิซี่บอกว่าแขนไปโดนอะไรไม่รู้อะ แต่ว่ามันไม่ใช่แผลใหญ่อะไรหรอกไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ เดวิดก็บอกว่าเลือดไหลมากเลยนะเนี่ยโอ้ งั้นเธอต้องพักที่นี่นะโอเคไหม อะไรวะ What if you have อ๋อมียาแก้ปวดหรือเปล่าแอมิเนียใช่ป่าวะเออมั้ง Just little try been walk around a lot ฉันเหนื่อยนิดนึงฉันเหนื่อยนิดหน่อยเออนิดนึงว่ะโทษโทษ <laughs> มันบอกว่ามันเดิน เดินเยอะไปมั้ง ไม่ต้องเป็นห่วงไอสัตว์ก็ไม่ได้เป็นห่วงเล่นตามเนื้อเรื่องอะ เออ handkerchief ส่งมือมาเดี๋ยวจะทำแผลให้นะจ๊ะ เดวิดนี่ก็เป็นคนดีจริงๆนะครับ เย้เฮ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 ้ ฉันว่ามันน่าจะดีขึ้นกว่าไม่ทำอะไรเลยนะไม่เจ็บแล้วใช่ไหม อ๋อก็ดีอ่ะขอบคุณมากนะเดวิดเธอใจดีจริงๆเลยอ่ะ See the world something happen มีฮะ เออไม่มีอะไร Been so silly wandering dark place alone อืม ฉันมาที่นี่คนเดียวแล้วก็ตกมาจากหลุม cutting my arm แล้วแผลแขนยังไปโดนอะไรอีกไม่รู้เพื่อจะหากล่องกล่องเดียวอ่ะ มันสำคัญมากเลยใช่ไหม ใช่สิมันเป็นความทรงจำจากแฟนเก่าเธอนี่นะ โอเคเดี๋ยวฉันหาให้เองเดวิดกล่าวนะครับ เดี๋ยวรู้เลยอ่ะ He left me quite a while ago. เฮ้ยเฮียไม่ทันอ่านเมื่อกี้ ทำกล่องหายนะครับ ฉันคิดว่าฉันควรจะลืมทุกๆอย่างเกี่ยวกับเขาสักที แต่ว่าบลาบลาบลา ฉันกลับมาเสือกกลับมาที่นี่เพื่อ จะเอาความทรงจำทั้งหมดคืนมาอ๋อเหมือนประมาณว่าตอนทิ้งไปเนี่ยคิดว่าแบบ ต้องลืมเขาอะไรอย่างงี้แต่พอไปก็ เสือกลืมไม่ได้ครับอยู่ในช่วงพี่อ้อยพี่ฉอดนะครับกับ Club Friday นะครับทุย วิม ขอโทษนะ ฉันคงทำให้เธอรำคาญมากสินะงั้นเดี๋ยวจะพักอยู่ที่นี่แล้วกัน มึนหัวนิดหน่อยขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือของเธอนะเดวิดโอเค เออเสร็จเถอะ Found key to somewhere ได้กุญแจมาครับ ให้เราไปไหนกุญแจไม่ใช่ห้องนี้ เฮ้ย เฮ้ย Why you always like this, David? Hmm? Like what? You always suck a yes man. กรรมมันด่าว่าเดวิดเป็นคนขี้เย็ดหรือเปล่า ทุย With the flow have personality. I have to think for myself. Don't see it that way. กรรมเหมือนเดวิดก็นึกถึงใครสักคนหรือเปล่า อีนี่เป็นใคร เดี๋ยวก่อนสิ ฉันคิดถึงเธอตลอดเลยนะ อ๋อ น่าจะเป็นแฟนเก่าครับ เหมือนเป็นบทสนทนาที่เดวิดเคย ทะเลาะกับแฟน แวบเข้ามาในหัว ใช่ป่าวะ น่าจะใช่ เราไม่มีหวังแล้ว บลาบลาบลา ขอบคุณสำหรับทุกอย่างเดวิด goodbye ใช่แล้วแหละ เชอรี่ เออ เชอรี่จริงด้วย ใช่ใช่ ผู้หญิงคนนั้นคือเชอรี่ครับ ที่เคยโทรมา ตอนที่เราอยู่ที่ห้อง แฟนเก่าเรานั่นเองเนี่ยนะ และซาวก็กลับมาเราก็ต้อง save นะครัชโอเค go เราได้กุญแจมาครับ ไม่รู้ว่ากุญแจห้องไหนนะ ไม่ใช่ห้องนี้แน่นอน Well นั่นไง <laughs> เสือกใช่จริงๆด้วย Holy shit save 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 อย่ารำคาญนะครับ save บ่อยๆเนี่ย เพื่อความปลอดภัยของผมเองไอ้สัสนี่ โอ้ a box นี่มันกล่อง น่าจะเป็นกล่องที่ซิสซี่ทำหายนะฮะ โอ้ shit ใช่แน่นอนเพราะว่ามันประดับไปด้วยเพชรนินจินดานะครัช เหมือนใครสักคนจะโยนมันออกมา ช่างมันเถอะ ตอนนี้ฉันหาเจอแล้ว ฉันต้องเอาไปให้ซิสซี่นะครัช โอเคไปครัช save ครัช save แม่งทุกวินาทีครัช Go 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 let's go ซิสซี่มาแบวเจ้ อะ ซิสซี่หายไปไหนน่ะแต่เขาเจ็บอยู่นี่นะ แล้วหายไปไหน โอ้ shit กรีดหาแม่มึงไง เอาแล้ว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  ห้องไหนครับเนี่ยทีนี้ อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะซิสซี่ฉันมาแล้ว ไม่ใช่ห้องนี้ไอ้เหี้ย Go go let's go let's go let's go ลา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  อาจจะมากินข้าวแล้วก็ทำข้าวหกทุย ห้องไหนวะเนี่ย นาน Holy shit อือหือ โอ้ยสั่นเลย อ๋อ อ๋อ <laughs> เสียงเปียโนก็มา โอ้ยมึงคุยอะไรวะ no อย่าเข้ามาออกไปไอ้ผีเหี้ยแม่กูวิ่งมาถีบโอ้โห หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไปให้พ้นเลยไอ้ปีศาจ เสียกรีดไอ้เดวิดโธ่อีดอก ไม่ต้องเอาหน้านี้มาบ่อยก็ได้กูตกใจ บ้าเอ้ย ซิสซี่รีบออกไปจากโรงแรมนี้ แล้วเธอล่ะเดวิด ฉันบอกให้วิ่งไงเดี๋ยวฉันจัดการเอง เดดมีมงมีมีด เฮ้ยไอ้ปีศาจ กูไม่รู้หรอกว่ามึงอะเป็นตัวเหี้ยอะไรนะแต่ว่ามึงอย่าหวังจะได้แตะซิสซี่แม้แต่ปลายนิ้วไอ้เหี้ยโคตรหล่อ น้ำตาจะไหล ให้ save ครับเอากูก็ save ครับ อะไรวะ โอ้ยโอ้ยอ๋อโอ้ shit โอ้ shit no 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 bitch fuck you bitch อ๋อเราสู้ได้โอ้ shit ไม่เอาเลือดจะหมดอ้อตาย holy shit ไม่เราจะไม่ยอมครับมันจะต้องไม่เกิดขึ้นอีกนะฮะ เดี๋ยวมึงรู้เลยอะมา กูแยบแยบแยบโอ้ shit อย่ากัดบ่อยไม่เอาเจ็บ โจรมุมตึกโจรโอ้ no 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 นี่คือ step hit and run นะครับแม่ไอ้เหี้ยมึงควยละ แยบแยบแยบเอ้า no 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 bitch โอ้อ๋อมันตายแล้วใช่ไหมดี เรียบร้อยโอ้ holy shit เดวิดไงล่ะมึงนั่งสั่นอยู่หน้าบ้านเอ้ยหน้าโรงแรม โอ้กูวิ่งออกมาไกลเลยเดวิด เฮ้ย เฮ้ยแผ่นนี่คือเหนื่อยนะครับ เดวิดเธอโอเคไหม เออ ฉันคิดว่ามันน่าจะไล่พวกเราไม่ได้แล้วล่ะ ฉันไม่เป็นไรแล้วเธอล่ะเป็นไรไหม ซิซี่บอกไม่เป็นไรฉันไม่ได้เจ็บอะไรแต่ว่า โอ้ holy shit ถึงกับนั่ง กำ what's wrong เธอเป็นไรอ่ะป่วยเหรอกำร้องไห้หาว่าป่วย Why did this happen ทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับฉันด้วย ทำไมปีศาจตัวนั้นต้องมาโจมตีฉัน ฉันแค่ไม่อยากลืมเขาอะ ฉันแค่ต้องการจะมีความทรงจำเกี่ยวกับเขาต่อไป ทั้งหมดมันเป็นเพราะฉันอ่อนแอ เพราะฉันอ่อนแอเลยทำให้เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้น กรรม โวยวายเฉยโทษตัวเองเฉย ฉันไม่ชอบเลยใครก็ได้ช่วยด้วย เซซี่ หืม ก็มี choice ให้เลือกครับ please อย่าร้องเลยกับ แล้วมันผิดตรงไหนล่ะที่เป็นคนอ่อนแอน่ะโอ้ยเฮียกูต้องตอบ choice นี้ครับเพราะหล่อกว่าครับ choice แรกนี้เป็นการแบบปลอบแบบหน่อมแนมนะฮะ choice สองนี่คือการปลอบแบบว่า เราเทพอ่ะเออจบ มันผิดตรงไหนล่ะที่เป็นคนอ่อนแอน่ะฮะ ฮะถึงกับเงยหน้าขึ้นมา เธออาจจะรู้สึกว่ามันยากมากที่จะลืมเขาแต่ว่า แล้วมันไม่ดีตรงไหนน่ะ เดวิด ฉันก็ เคยเป็นคนฉันก็เคยเป็นแบบนี้เหมือนกันเมื่อหลายเดือนก่อน ฉันคิดว่าเราคงได้แต่งงานกัน เธอเหมือนกันเหรอ แต่ว่าฉัน ทำพลาดไป จนถึงตอนนี้มันก็ยัง หลอกหลอนอยู่ในจิตใจฉันแล้ว อะไรวะฉันคิดว่าฉันก็คงลืมมันไม่ได้เหมือนกัน นี่ ฉันเกลียดตัวเองเสมอที่ทำแบบนั้นอะไรวะ Romance accused man กูพยายามจะแปลให้ซึ้งครับแต่เป็นคนแม่งไม่มีหัวด้านโรแมนติกควยอะไรทั้งนั้น When happy a friend got married so more and more อ๋อ But looking at you I have come to think maybe it's not bad พอมาเจอเธอฉันก็เลยคิดว่าบางครั้งมันก็ไม่ได้แย่นะกับการที่เราจะคิดถึงใครสักคนหนึ่ง บางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดเลยก็ได้ ขอบคุณนะซิซี่ขอบคุณเลยไว้สัตว์เดวิด กำเดินเข้าไป นี่ไงกล่องของเธอ เหมือนใครบางคนโยนมันออกไปอะ รักษามันให้ดีล่ะโอเคไหม Sure the one you love ฉันว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องเข้าใจ แล้วรู้ไว้นะว่าฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอเย้เดวิดทำไมหรอ ขอบคุณนะเดวิด ฉันจะเข้มแข็งขึ้น และฉันหวังว่า เธอจะดีขึ้นเช่นกัน อ้าวแล้วเพลงดับไปไหนไอ้สัตว์ เฮ้ยเดวิด Did the box come with a key ฮึ มีกุญแจด้วยเหรอฉันไม่เห็นนะ แปลกมาก เพราะกล่องเนี้ยมันต้องการกุญแจ เพื่อเปิด แต่ว่าฉันคิดว่าฉันไม่ได้ล็อกมันนะ Key wait hold on นี่ maybe brass key ฮ่าฮ่า yeah ใช่ใช่อันนี้แหละ แล้วเธอหามันเจอได้ไง เดวิดบอก ฮะ จริงเหรอ กำจริงเหรอ กำกุญแจนี้เหมือนเราจะได้ตั้งแต่ตอนอยู่ที่ห้องแล้วอะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมไปดูย้อนแบบ เพราะเราไม่ได้เก็บได้แถวนี้อะ นี่ไง ใช่ กุญแจจากห้องฉันเสือกเปิดกล่องของซิซี่ได้ แปลว่าไอคนที่อยู่ในห้องนั้นคือคนที่ซิซี่เป็นคู่รักของซิซี่ใช่ไหม แปลว่าอะไรกันนะ ฉันงงมากเลยทำไมมันล็อกอยู่ โอเค ได้เวลาเปิดละแกรกแกรก เฮ้ย ได้กระดาษครับ ซิซี่ can I look at that ขอดูหน่อยได้ไหม Match notebook page which mean b มันหมายความว่าอะไรกันนะ But I guess the guy you looking for Edward Don't get it but I guess the guy you looking for put this ฉันคิดว่าผู้ชายที่นายกำลังตามหาน่าจะเป็นคนเอากระดาษนี้ใส่เข้าไปในกล่อง มี address อีกแล้วครับ มีที่อยู่เหรอวะ Are you going there David ใช่ เพราะเขาไม่อยู่ที่นี่ งั้นฉันจะไปหาในที่ต่อๆไป โอเค ระวังตัวด้วยนะ ครอดจูโฮฉันจะไปส่งเธอที่บ้านเอง เพราะมันมืดแล้ว ซิซี่บอกไม่เป็นไร ฉันกลับเองได้ แจ้ งั้นไปเถอะ bye นะ bye โอ้ย เจ๊ อุ้ย น่ารักจุง ขอบคุณมากนะเดวิด อุ้ย ถึงกับวิ่งมาจุ๊บเลย ผมว่าจะได้เจอกันอีกนะ เจอแน่ เจออีกทีกูจับเด้าเลยกำโทษโทษ โอ้โห ตกใจใช่เล่นนะเนี่ย ครับ ตอนนี้เขาดูมีความสุขดีแล้ว ก็ดี นี่ว่าฉันน่าจะหาเวลาพักบ้างนะครัช Lingering Skin of Dream เขาอยู่ที่ไหนกันนะ โอเค ได้เวลาไปเช็ค Check it out Have come too far until see him I will go anyway ฉันมาไกลแล้ว ยังไงก็ต้องเจอเขาให้ได้ครับ ไอคนที่คอย mark ทางให้เรา Scene 1 Hotel Ruin City End กรรม อย่าบอกว่าเกมนี้มัน ฮะ What the fuck Scene 1 หมายถึงว่า เป็นด่านเหรอ เล่นเป็น หรือว่ามัน โอ้ มีหลายด่านสินะ เงือบ นั่นไง <laughs> ไอสัตว์ กูนึกว่าจบโรงแรมก็คือจบ โอ้ ที่นี่แม่งไกลชิบหายเลย ใช้เวลาเดินทางทั้งวันเลยนะเนี่ย มันดูเหมือนเป็นโรงเรียนร้าง น่าจะไม่มีใครอยู่ที่นี่เลย I guess there is anyway. Let's take a look. เข้าไปดูกันเลย โอเค งั้นจบเถอะครับ เพราะว่าเหมือนจะยาวนะ น่าจะยาวเลยทีเดียว เกม Crooked Man นี้ไฟล์เล็กครับ แต่ว่าทำไมเนื้อเรื่องมึงเยอะจังวะ เอาเป็นว่าสำหรับ The Crooked Man Part ที่ 5 นี้นะครับ ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะขึ้น chapter ใหม่แล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้มาลุ้นกัน part ต่อๆไปแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมจนจบนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีลาไปก่อนครับผม bye save ดิสัตว์ เออควยเลยอ่ะวู้ฮู้วิ
Holy shit! Holy shit!